โคม นะครับ ฮัลโหล ถวายประโคมนะครับเพื่อเป็น เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระมหากษัตริย์ กางเกงน้ำเงินจะไหว้ด้วยท่าผมนั่งนะครับกางเกงแดงไหว้ด้วยท่าเสือลากหางนะครับ ขึ้นด้วยผมนั่งนะครับท่าปฐมขึ้นด้วยผมนั่งนะครับ การไหว้ครูสมัยก่อนในการสำรวจพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ตรงไหนมีหลุมมีบ่อยังไงนะครับ ขึ้นด้วยหงส์ประดกหางนะครับ ลงกะกางเกงแดงลงกาด้วยท่าเบญจาข้าประดิษฐ์นะครับ หน้าผากสองข้อศอกสองหัวเข่าสองนะครับ นะครับจะใช้มืออุดที่จมูกนะครับเพื่อสำรวจลมนะครับว่าลมทางไหนสะดวกนะครับก็จะ ก็จะก้าวนะครับปั้นหมัดพันมือย่อยืดเหาะย่างย่างเยื้องนะครับย่างสามสามขุมสลับปันปลาเดินนะครับ ลงด้วยท่าเสือลากขานะครับกางเกงแดงนะครับ ส่วนกางเกงน้ำเงินนี่ยังว่ายในท่าผมนั่งอยู่นะครับ จะว่ายทั้งสี่ทิศนะครับเพื่อสำรวจพื้นที่นะครับว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อดวงอาทิตย์ขึ้นตรงไหนนะครับจะได้ ไม่ให้ ดวง ส่องเข้าที่ตานะครับ น้ำเงินว่ายด้วยท่ามโนราคายสอนหรือขุนพลกายศึกนะครับ ขึ้นด้วยท่าหงเหินนะครับและตาผมนะครับ
สนใจกันคนต่างแน่นอน
นะครับจะว่ายไปทั้งสี่ทิศนะครับ ลงด้วยท่าเสือลากขานะครับกางเกงแดงครับ โอ้แม่ธรณีเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังขอฝากชีวังโลกะวิทู ขอฝากด้วยแม่ธรณีเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังสังฆังโลกะวิทูพุทธังอัตธรรมังอัตสังฆังอัตอัตด้วยนโมพุทธยะ กูไลมานกูจะผานไตรภพกูจะขบกูจะกัดกูจะฟัดมึงให้แหลกกูจะแยกแม่พระธรณีผมเผ้าเต้าธุลีนกลโตบรมปะนกินตีปะ นะครับเป็นการหยอกล่อ นะครับ ท่าที่ใช้นะครับเป็นท่าเสือลากหางที่เป็นท่าไหว้ครูของ MUAYTHAI นะครับเสือลากหางนี้นะครับทำให้นายป่องจำนนทองนะครับที่ชกต่อหน้าเจ้าหลวง ได้ชื่อว่าหมื่นมวยมีชื่อนะครับ เดี๋ยวชุดที่สองขึ้นมาเลย ระวังของเขาด้วยนะครับ ขึ้นด้วยหน้าคูบัลลังก์ครับ นะครับแก้หมัดด้วย ตอกลงด้วยต้นเดือยนะครับ ต้นเดือยเป็นบริเวณที่อยู่ที่บริเวณ แถวบริเวณตะตุ่มนะครับ ขึ้นด้วยหน้าคูบัลลังก์นะครับ ลงมานะครับใช้ขาใช้ขาหักนะครับ หนุมานเหยียบโลกานะครับเป็นท่าแก้หมัดนะครับ หนุมานเหยียบโลกาขึ้นขึ้นข้างหน้านะครับไม่ขึ้นข้างหลังนะครับ จะมีการหมุนนะครับมีการ ล้มลุกคลุกคลานนะครับ หงเหินนะครับลูกนี้นะครับ นกคุ้มเข้ารังนี่ครับ นะครับ อ่าใครว่างขึ้นมาเลย
นะครับเนาะ
อ่านะครับเรามาดูนะครับเวลาโดนโดนใช้ปืนจี้นะครับจะจะแก้ยังไงนะครับ
อ๋อ
สลับปันเปล่าด้านนอกนะครับบิดใช้ กำลังจากเอวบิดนะครับเพื่อหักข้อมือนะครับแย่งแย่งปืนออกมานะครับ หนุมานกระชากปิงกระชากลงมานะครับ ทุ่มมุนพลัมนะครับจับปั๊บเอาหัวเข่ากดกดที่บริเวณหัวไหล่นะครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้สามารถใช้อาวุธปืนได้ ขแมค้ำเสานะครับลูกนี้ สลับปันปลาปั๊บหักปืนหักปืนนะครับแล้วยันนะครับ กรณีโดนคนร้ายนะครับเอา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 มีเอาปืนจี้นะครับเวลาส่งส่งกระเป๋านะครับจะใช้กระเป๋าแทงที่ลูกกระเดือกแทงที่ลูกตานะครับ มีหนังสืออยู่นะครับใช้หนังสือปัดนะครับแล้วก็แล้วก็แทงนะครับ ถูกจี้ด้านข้างนะครับ ใช้หัวหลักที่ข้อศอกนะครับ นะครับ ขุนยักษ์จับลิงครับหักคอหักแขนนะครับใช้ต้นเดือยตอกกันนะครับ
เอาตบมือหน่อย
อ่า อ่าพอหัวไหล่นะครับจะแก้ยังไงผู้ชายเข้ามาลวนลามนะครับ ผู้ชายเข้ามาจับหัวไหล่นะครับ ครับจับหักลงไปนะครับพระรามหักศรนะครับลูกนี้ครับ จับลงมาครับทศกัณฐ์พานางนะครับ ใช้ทุ่มด้วยใช้ทุ่มด้วยตะเอวนะครับ MUAYTHAI นะครับทุ่มทับจับหักนะครับ นะครับหนุมานกระชากปิงนะครับกระชากดึงคู่ต่อสู้ลงมานะครับ
โอ้
จับพลิกนะครับจับแขนของคู่ต่อสู้หักกันนะครับ ถูกกอดที่ผู้ชายเข้ามากอดด้านหลังนะครับแบกวิมานเทวาครับยกขายกนะครับถ้าใช้จริงก็คือทุ่มเอาลงนะครับ ซ่อนเงื่อนนะครับลูกเป็นการหัก หักข้อศอกหักแขนนะครับ พลิกและยันนะครับ กอดเอวนะครับสุดายุชิงนานะครับใช้แขนหักใช้แขนหักหักแขนนะครับ เขากอดทั้งหน้านะครับ หนุมานถวายแหวนนะครับ